ข่าวด่วนทุกคน ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับข่าวพระเลขาที่เชิดเงินหมอลำหนีล่าสุดทุกคนทราบแล้วครับว่าเป็นหมอลำคณะไหนหมอลำคณะนั้นก็คือหมอลำอีสานนครศิลป์นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสองวัดเลยครับทุกคนที่ค้างค่าจ้างหมอลำอีสานนครศิลป์อยู่ในตอนนี้ล่าสุดทุกคนทางด้านแฟนเพจสถานีหมอลำอีสานได้ออกมาเขียน status ครับทุกคนถึงสองวัดดังนะครับที่ติดค้างค่าจ้างหมอลำอีสานนครศิลป์อยู่นะครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเห็นใจคณะหมอลำแบบสุดๆครับทุกคนที่สำคัญเลยก็คือแสดงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้เงินค่าจ้างนั่นเองนะครับทางด้านเพจดังอย่างสถานีหมอลำอีสานได้เขียน status ร่ายยาวนะครับบอกว่าสองวัดดังติดค้างค่าจ้างหมอลำอีสานนครศิลป์วัดแรกครับทุกคนอยู่ในอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิวัดที่สองครับทุกคนอยู่ในอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีก็ค้างเช่นกันนั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความครับที่ทางด้านแฟนเพจสถานีหมอลำอีสานได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดหลังจากที่อุ้มอิ้มได้มีโอกาสนำเสนอข่าวนี้ไปนะครับหลายคนเนี่ยก็เข้ามาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยสืบต่อว่าเป็นหมอลำคณะไหนครับทุกคนจริงๆอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ทราบมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเรารอให้ทางด้านแอดมินเพจนะครับสถานีหมอลำอีสานหรือว่าอีสานไกด์ ดอท คอม เนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวก่อนนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่กลายเป็นกระแสเมื่อวานนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพระเลขาท่านนี้นะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้หลายเพจก็เริ่มเอาไปตีข่าวกันแล้วอย่างเช่นแฟนเพจหมอลำสตอรี่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความล่าสุดนะครับไปอ่านคอมเมนต์แล้วครับทุกคนทุกคนเขียนข้อความเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสงสารหมอลำครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหมอลำเนี่ยแสดงไปจบแล้วแต่ไม่ได้รับเงินค่าจ้างนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเห็นบอกว่าเขากำลังตามล่าหาพระเลขาท่านนี้อยู่นั่นเองครับทุกคนส่วนอีกหนึ่งวัดที่ไม่จ่ายค่าหมอลำเช่นเดียวกันครับทุกคนนั่นก็คือวัดในอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอันนี้ทางด้านแฟนเพจเขาก็ได้มีการระบุออกมาเลยครับทุกคนว่าเป็นอำเภอไหนเพราะฉะนั้นครับทุกคนเนาะเป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานหมอลำอีสานนครศิลป์ภายใต้การบริหารงานของเฮียโนตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รวมถึงเฮียหน่อยหมอลำไอดอลด้วยนั่นเองครับทุกคนโอ้โหนะครับตอนนี้ก็คืออ่าหลายคนก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า นะไม่สมควรอย่างยิ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่วงหมอลำครับทุกคนเก็บเงินค่าจ้างเนี่ยหลังแสดงเสร็จครับทุกคนเหมือนเป็นการอลุ่มอล่วยเนาะให้กับทางด้านเจ้าภาพแต่ทีนี้นะครับทุกคนถึงคราวแล้วหรือเปล่าจะต้องปฏิวัติใหม่ครับในการเก็บเงินค่าจ้างก่อนทำการแสดงดีไหมเพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับที่ทางด้านหัวหน้าวงหมอลำเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าไม่ได้รับเงินค่าจ้างครบตามที่กำหนดหรือว่ามีการบ่ายเบี่ยงอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับทุกคนก็ก็เจอมาหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวครับสำหรับคนในวงการหมอลำครับอาจจะเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่แล้วหรือเปล่าครับทุกคนสำหรับปัจจุบันนี้นะครับ ด้วยสัญญาที่อาจจะยังไม่ได้รัดกุมพอสมควรนะทุกคนที่ทางด้านหมอลำเนี่ยได้ทำขึ้นมาแต่ในปัจจุบันนี้วิมเชื่อว่าหมอลำหลายคณะเริ่มมีการปฏิวัติแล้วเริ่มมีการทำสัญญาที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นอาจจะมีมัดจำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นการเสี่ยงเนาะทุกคนต่อการแบบจ่ายค่าจ้างครบหรือไม่ครบอะไรใดๆนั่นเองครับทุกคนโอ้โหนะครับอันนี้วิ่งข่าวกระแสก็ได้มีโอกาสเขียนข้อความเอาไว้ล่าสุดเรียกได้ว่าท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเลยที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับบ้างก็บอกว่าแบบนี้สงสารหมอลำมากๆเลยต้องจับให้ได้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับทุกคนและที่สำคัญวิมเชื่อว่าตอนนี้ครับทีมผู้บริหารของอีสานนครศิลป์เนี่ยน่าจะได้มีการไปแจ้งความไว้แล้วเบื้องต้นครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างของการสืบแล้วก็ตามจับอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็เหตุการณ์แบบนี้ก็ขอให้จับได้เร็วๆนะทุกคนซึ่งหลายคนบอกว่าแบบนี้ก็คือต้องจับให้เข็ดแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้เป็นเคสตัวอย่างนั่นเองครับทุกคนและเชื่อว่าข่าวนี้ครับทุกคนจะเป็นข่าวดังอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการกดไลค์กดแชร์กันออกไปเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่าวันนี้เราก็ได้เห็นนะครับว่าหลายเพจได้มีการลงแล้วนะครับทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแฟนเพจนะครับอีสานไกด์นะครับหรือว่าแฟนเพจหมอลำอีสานนะครับได้มีการลงข้อความเอาไว้ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ระบุนะครับอ่าแล้วตอนนี้ครับทุกคนเป็นข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทางด้านอมรินทร์นะครับเอาไปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนงามไส้พระเลขาวัดดัง จุดๆๆขออนุญาตยังไม่อ่านกันแล้วกันครับทุกคนในจังหวัดชัยภูมิหอบเงินล้านค่าหมอลำหนีอ่าตอนนี้เป็นข่าวเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเนาะทางช่องดังเลยอย่างอมรินทร์ทีวีนี่นะครับทุกคนเป็นข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะฮะเป็นข่าวเรียบร้อยตอนนี้ อ่ะฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เนาะทุกคนให้กับวงการหมอลำว่าอาจจะมีการปฏิวัติใหม่หรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นทีมผู้บริหารหลายท่านเนี่ยออกมาพูดว่าอาจจะมีการเก็บค่าจ้างก่อนทำการแสดงดีไหมหรือมีการมัดจำให้มากกว่านี้ไหมบางวงเนี่ยวิ่งผ่านกระแสไปสืบทราบมาว่ามัดจำแค่หลักหมื่นเท่านั้นบางวงเนี่ยหลักพันเท่านั้นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นอาจจะมีการจ่ายค่าจ้างไว้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเชื่อว่าหมอลำก็คงจะไปแน่นอนแหละใช่ไหมทุกคนหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยหมอลำไปถึงแล้วจ่ายให้ครบแบบนี้ก็น่าจะแฟร์ๆกว่านั่นเองนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ทางด้านอีสานนครศิลป์ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนอ่ะก็เป็นข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับอ่าทางด้านอมรินทร์ได้ลงเลยนะบอกงามไส้ นะครับทุกคนอ่ะโอ้โหนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของอิมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเห็นด้วยกับอิมไหมว่าควรจะมีการปฏิวัติกับการเก็บเงินค่าจ้างหมอลำแล้วเพราะว่าสงสารหมอลำเนาะต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์นักร้องต่างๆที่เขาร้องเพลงบนเวทีครับทุกคนเขาก็เหนื่อยพอแรงแล้วนะครับและคนที่รับผิดชอบหนักที่สุดนั่นคือทีมผู้บริหารนั่นเองที่มีการสำรองจ่ายลูกน้องมีการสำรองจ่ายแดนเซอร์หมอลำเครื่องเสียงอะไรต่างๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นอกเห็นใจเนาะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับอมรินทร์ทีวีเพิ่งลงเมื่อ นับนาทีได้เลยเมื่อสักครู่นี้เลยครับทุกคนก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ